ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกตอนที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ เอาล่ะ มาถึงตอนที่ สามสิบเอ็ด นี่เปิดมาก็เจอดีเลย กู้จวินกับเพื่อนๆไปห้องเก็บศพ
อือหือ
แล้วก็เจอศพประหลาด แขนขาผิดรูปเต็มไปหมดเลย เยอะจนแบบน่าตกใจมาก
ใช่ค่ะ คือมันเยอะแบบผิดปกติจริงๆ จนเพื่อนๆเริ่มหน้าซีดกันแล้วอะความรู้แพทย์ที่เรียนมานี่เหมือนโดนฉีกทิ้งไปเลย ซูไห่ก็เดาๆไปว่าหรือจะโดนรังสี แต่กู้จวินเขารู้สึกคุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เหมือนในนิมิตงี้ป่ะ
ประมาณนั้นเลย แล้วเหมือนเรียกหานิมิตก็มาจริง
อ้าว
จังหวะปวดหัวขึ้นมา ภาพก็ตัดไปเลย เห็นเป็นสระฟอร์มาลีนเน่าๆ มีศพถูกล่ามโซ่อยู่
โหน่ากลัว
แล้วไอ้ศพในนั้นก็เอื้อมมือมาเหมือนจะคว้าหน้ากู้จวินนี่กรี๊ดลั่นเลย เพื่อนก็ตกใจหมด
แล้วก็มีตาแก่ผู้ดูแลโผล่มา
ใช่ ตาแก่ซุยมาถึงก็ด่าก่อนเลย แต่พอแกเห็นสภาพศพเท่านั้นแหละ ก็อึ้งไปเหมือนกันนะ แต่ก็พยายามกลบเกลื่อนบอกว่าศพพวกนี้มันคัดพิเศษมานะสำหรับการแข่งขันใหญ่ที่รัฐบาลจัด
อืม ฟังดูมีอะไรแปลกๆนะ มีลับลมคมในแน่ๆ
ใช่เลย
แล้วกู้จวินนี่ก็หัวไวฉวยโอกาสนี้เลย เปิดระบบรับภารกิจผ่าศพผิดรูปพวกนี้ให้เสร็จใน สาม วัน
โหดมาก
เพื่อเอารางวัลเป็นชิ้นส่วนกายวิภาค ลิมิตแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเอง บีบคั้นสุดๆ
กดดันมาก แล้วก็เริ่มผ่าเลย ศาสตราจารย์กู้ก็ให้หวังรั่วเซียงกับจางเห่าหลันลองลงมือก่อน
แล้วเป็นไง
ผ่าปุ๊บ เจอปัญหาเลย คือหาพังผืดตื้นไม่เจอ แถมกรีดไปมีของเหลวสีดำๆพุ่งออกมาอีก
โอ้โห บรรยากาศตอนนั้นคงตึงเครียดน่าดู สองคนนั้นผ่าไปมือสั่นไปแน่ๆ เพราะมันผิดจากที่เรียนมาหมดเลย
ใช่ค่ะ สุดท้ายศาสตราจารย์กู้เลยบอกอะกู้จวินลองดูซิ เหมือนก็จะสั่งสอนนิดๆ ให้รู้ว่าระดับตัวเองอยู่ตรงไหน
ถ้าผิดคาดเลยสิ
ผิดคาดมาก กู้จวินรับมีดมาอย่างมั่นใจบอกไว้ใจผมได้เลย ทำเอาคนอื่นงงไปเลย
แล้วไงต่อ โชว์เทพเลยป่ะ
โชว์เทพเลยชี้จุดผิดปกติได้เป๊ะมาก บอกว่าพังผืดมันซ้อนกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห ฉากนี้มัน The Return of the King ชัดๆ จับมีดจับกรรไกรได้นิ่งมาก ผ่าแยกเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่มันพันกันยุ่งๆ ในเนื้อเยื่อดำๆ เละๆ ได้แบบแม่นยำสุดๆ
เร็วมากด้วย เหมือนเครื่องจักรเลย skill นี่คือแบบเหนือชั้นไปไกลลิบแล้ว
ทุกคนนี้อึ้งตาค้างไปเลยดิ
<laughs> แน่นอนจากที่เคยดูถูกนะ ตอนนี้ซูไห่ยอมนับเลยว่าเทียบไม่ติดจริงๆ หวังรั่วเซียงก็ทึ่งไปเลย ส่วนเฮยอี้หานี่ มันทำให้เราต้องคิดตามไปเลยว่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี่มันจะประกอบกันเป็นภาพอะไรในตอนท้าย
น่าติดตามมากๆ
ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้นะคะ